สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับฉัน วันนี้เราก็จะเดินทางไปเคาท์ดาวน์กันใน ป่าวันนี้เราก็มาขึ้นรถตู้ซื้อรถตู้วันนี้ก็จัดงานดีมาก ดูสิ จัดงานดีเดี๋ยวบ้านโมเซลก็มาเก็บให้หมดเลย เดี๋ยวเราไปคุยกับเเลมดีกว่าวันนี้เลมก็มาด้วย เลมจะไปถึงในต้นไม้เพื่ออะไรยังไม่ได้เป็นต้นตาลีเลย อ๋อเธอขึ้นมาเหมือนกันเหรอ แล้วทำไมฉันจะไม่พลาดงานนี้ล่ะ สนุกนะงานเนี้ยฉันก็เลยมา ความจริงฉันอยากอยู่บ้านมากกว่าด้วยซ้ำ พอคุยเสร็จก็จะเดินหนีอย่างนี้แหละ ประจำเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาแอเบลดีกว่า ดูเหมือนว่าเขาน่าจะ ให้น้ำเนาะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่า เอาน้ำองุ่นค่ะ
ได้เลยแป๊บนึงนี่เราก็จะ งัดแก้วออกมานี่น้ำองุ่นเคียวโฮ เดี๋ยวเราเอาแก้วออกมาก่อน นี่ลินเลย แล้วก็เก็บไว้ อร่อยอะ
น้ำองุ่นซื้อไหน เซเว่นขวดละร้อยเก้าเก้า โอ้แพงจัง โอ้โหคุยอะไรกันนะ มันเต้นอะไรคาชาชาไงอย่าสอนเต้นนะ ชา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  ชาชาชานะคะ ชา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  ลอกเลียนแบบทำเพื่อ เราจะมาแกล้ง น้องนิวกัน เราต้องทำเสียงน้อยๆแต่น้องนิวรู้ ตอนนี้น้องนิวเล่นชาชาชาอยู่อ่ะ เดี๋ยวเรามาจุดเลยดีกว่า ปุ้ง ทำไมมันไม่โกรธวะ ฮัลโหล พี่จูจู ทำไมมันไม่โกรธอ่ะ เฮ้อ นี่ขำกับเธอนะ ทำเองไม่โกรธทำเองโกรธเอง ฉันก็ขำเหมือนกันตัวฉันนี่เป็นอะไรไปแล้วเนี่ยหลอนยามั้ง เรมีของอร่อยอยู่ได้รถด้วยดิฉันทำไว้ให้แล้วนะ เป็นลูกกวาดแคนดี้ฉันอุตส่าห์ไปซื้อมาจากสามเพชรจากสามร้อย อืม อร่อยอ่ะ งั้นว่างๆซื้อให้บ้างดิ ได้ แวะสำเพ็งเดี๋ยวซื้อให้เอง อืม อร่อย ขณะนี้รถกำลังเดินทางและกำลังใกล้ถึงจุดหมาย ขอให้ทุกท่านเตรียมตัว เออ ไม่รู้ เออ มาถ่ายรูปกันอีกรูปมา ไหนก็จะถึงแล้วอ่ะ อ่ะหนึ่ง สอง สาม
คนนี้นี่พกปืนนี่มาด้วยนะ ไล่
แชะ อืม เออ ทุกคนโปรดทราบกรุณารับ กรุณาเอาของที่จะไปเคาท์ดาวน์ และก็ เตรียมตัวไปตั้งแคมป์แล้วก็ไปเคาท์ดาวน์ เราจะนอนที่นั่นหนึ่งคืนนะ
เลยไปตกรอบเลยค่ะ
ไปไปรีบเตรียมของกัน
มาค่า
น่าจะเป็นพลุกระดับอันนี้นะ ที่จะเอาไป
เส้นไว้เว้ย
ไปกันเถอะทุกคน
ดอกนี้เดี๋ยว ฝั่งนู้นนะเนาะ
อ่านนักเรียนนะจ๊ะหนึ่งสิบ
นี่มันมาแทนนะ
เก้า
ใช่ว่า
แปด เจ็ด
เราไม่ได้ดูวันนี้หรอกวันนี้
หก ห้า สี่ สาม สอง
เมา
หนึ่ง เฮ้